เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft เช่นเคยได้อยู่ไหมครับมินิเกมนะครับผมวันนี้เราไปกลับมามินิเกมบนเตียงอีกเช่นเคยนะครับผมกับไทม์นะครับแต่ว่าผมปิดเสียงทุกคนไปก็ขอเป็นหัวหน้าแก๊งในการ จัดการทีมดีกว่านะครับตอนนี้เราอยู่สีเขียวนะครับผมก็จำนวนคน16คนนะครับในการผู้เล่นเดี๋ยวโดก่อน ไป เฮ้ยเดี๋ยวเอาพวกมึงก็แบ่งกันแล้วต่อกันไปก่อนดิเดี๋ยวมันจะได้เร็วๆได้หนึ่งได้สองอันต่อไปเลย ต่อไปดิ <laughs> ต่อไปดิโอเค เฮ้ยทำพี่ก่อนเดี๋ยวทำพี่เอาไปแล้วมึงเอาไปกันบ้านด้วยนะ เอาไปกันบ้านให้หน่อยเอาไปกันบ้านให้หน่อย ต่อไปตรงกลางด่วนๆเลย รับโอเคอันนี้โดมาครับสายโดเว้ยกูสายโดเว้ย <laughs> กูสายโดเว้ย รับโอเค ซึ่ง16คนนี้นะครับผมก็อยู่ในทอล์กทุกคนเลยก็อาจจะได้ยินเสียงผมพูดเนาะ ก็ทุกคนก็จะรู้ว่าผมจะทำอะไรเยสเดธนู เฮ้ย ต่อไปเราจะคุ้มกันให้ได้ธนูได้ธนู เฮ้ยต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลย เฮ้ยได้ธนูอ่ะ เชดเด้เฮ้ยทำกันบ้านให้พี่หน่อยนะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวอู้มึงไม่กันกูเลยชิบหายเดี๋ยว โอ้โหไอ้เจี๊ยบไปชุดเพชรมาแต่ไกลเดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันชุดเพชรมาแต่ไกลเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ทำไมนายทำอย่างนี้ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้อ่ะล่วงไปซะ โอ้โหมึงถือชุดเพชรมาเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอานี่ก่อนถ้าผมเล่นชุดเพชรอย่างนี้ได้แน่นอน เราเจอกันแน่พี่แน่เราได้ไฟกันแน่ลูกพี่เอ้ย เดี๋ยวเก็บ อันนี้มา โอเคบล็อกด้วย อันนี้มาแล้วก็บล็อกครับผม นะ6บล็อกแล้วก็ไปลุย นี่อันนี้ตามด้วย นะไปลุย ยึดตรงกลาง <laughs> ใครมันพังสะพานกูไว้วะเนี่ย มาแล้วมาช่วยแล้วโอ้ยชิบหายเดี๋ยว ไอ้ทามมึงตีนมากูทำไม ให้กูถึงฝั่งฝันหน่อยก็ได้ไอ้ชิบหายไอ้เชี่ยอะไรมึงเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ไปอย่างเต็มแม่งตีใครมาโดนกูตกตายเฉยเลย อะไรมึงเนี่ย โอ้โห หนึ่งนะ เดี๋ยวกูเตรียมของไปใหม่ก็ได้อุ้ยได้แอปเปิลทอง ได้บล็อกยึดได้บล็อกกันบ้านแล้ว เฮ้ยสีแดงมาสีแดงมาสีแดงมา ระวังระวังสีแดงมา อ้าวสีแดงมา กันยัง <laughs> กันยัง เฮ้ยเอาดิสีแดงเฮ้ยอย่าให้มันมาอย่าให้มันมาเอาดิสีแดงอุ้ยชิบเฮ้ยตีมันตกดิเฮ้ยตีมันตีมันตีมันตกปะเนี่ย มันตกปะเนี่ยโอ้โหกว่าจะตกมาตายเชี่ยโคตรสูงเลย เฮ้ยแตกไหมไม่แตกโอเคเรียบร้อยผมว่าสีแดงเราต้องตบมันก่อนแหละ มันชักจะห้าวกันไปละ แม่สีกูนี่ทำไมกูเป็นภาระแต่ต่อทีมเหลือเกินอ้าวสีแดงโดนตบเลยครับผมสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าพี่เตียงผม อยู่ฐานโอเคโอเคโอเค พี่เดี๋ยวผมอยู่ฐานเองใช่ไหม ได้ ขอเอาของก่อนนะคุ้มกันบ้านนี้ด้วย thank you หลายๆ เอานี่ไหมครับแล้วก็ต้องการไอ้นี่ด้วยแล้วก็ต้องการอาหารด้วยแต่เราไม่มีอาหารครับผมเดี๋ยวเอา ไปตรงกลางไปล่าอาหารกันไหม เดี๋ยวเราว่าเราเปิดนี่กันดีกว่าไหมเฮ้ยได้TNT ไม่ต้องการอ่ะTNT เฮ้ยน้ำยาโอ้โหขอบคุณอุ้ยได้ดาบติดไฟ โอเค ดาบติดไฟก็ถือว่าดีครับ ไปอุ้ยเชี่ยมึงสีอะไรเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนึกว่าสีเดียวกันไอ้เหี้ยเดี๋ยว <laughs> สีเหลือง ตายกูตาย กูตายกี่รอบแล้ววะเนี่ย กูก็นึกว่าสีเดียวกันมึงวิ่งมาชิวกันเลย ไอ้บ้าเอ้ย อะไรอยู่วะ thank you โหอะไรเนี่ย จะชนะไปเนี่ยรอบนี้ โอ้ยนึกว่าสีเดียวกันครับผมต้องขอประทานโทษกันด้วยนะครับ นึกว่าสีเดียวกันจริงนะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเอาสักกูงงเลย <laughs> วิ่งไปวิ่งผ่านมาเฉยเลยเมื่อกี้ เอ้ยจะเข้ามาสีน้ำเงินเหรอฮะล่วงไปซะอีหนูเอ้ย ตรงสีอะไรอยู่ตรงกลางวะ เดี๋ยวผมรู้สึกว่าสีเรามันเหลือ3คนนะ เอ้าไอ้ไทม์เอานุ่งไอ้ไทม์ไม่ได้หลุดเหรอ ใครหลุดอ่ะเมื่อกี้เฮ้ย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 อย่ายิงกันอย่างนี้ดิเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงเฮ้ยยอมแล้วเฮ้ย เฮ้ยอย่ายิงกันแบบนี้ดิเฮ้ยมันบอดี มันบอดเอ้ยโอ้โหจะไป ตายไปเนี่ย โอ้ยอย่านะ อย่านะขอร้อง ขอกลับบ้านอย่าง อิสรภาพขอกลับบ้านกันแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ยมึงส่งกูไกลมาก เดี๋ยวขอกิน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 โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายโอ้โหมึงส่งกูไกลชิบหายเลยเมื่อกี้ แม่ มาได้ นายเล่นกับเราอย่างนี้ใช่ไหมได้ เราก็จะเล่นกับนายแบบนั้นเหมือนกัน เฮ้ยเอา นี่คืออะไรวะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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 คิดว่ามีคนเดียวหรือไงเฮ้ย คิดว่ามีคนเดียวหรือไงล่ะโถ่เอ้ย คิดว่ามีคนเดียวเหรอครับ ฮะคิดว่ามีแลกได้คนเดียวเหรอยังไงตายไปแล้วมึงสมน้ำหน้า เฮ้ยทุกคนปั๊บเดี๋ยวพี่พาไปเจอตรงกลาง ทามอยู่ตรงกลางปะทาม ทำ พี่แฮปบนทองโอเคครับขอบคุณมากนี่เหรอตัวนี้เหรอแอบเหรอเฮ้ยแอบเหรอเฮ้ยแอบเหรอแอบเหรอเฮ้ยฆ่ามัน โอเคยึดเอาทองเอาทองเลยเอาปล้นทองปล้นทอง ปล้นทองเลยปล้นทองเลยปล้นทองเลย เออปิดไว้ปิดไว้อย่าให้พวกมันมาโอเคเว้ย นะแค่นี้ตรงกลางก็เป็นของเราแล้ว <laughs> แค่นี้ตรงกลางก็เป็นของเราแล้วโอ้โหมันไม่ได้ยากกันเลย ได้เลยโอ้แท่งไฟไม่เอาอะ นี่ได้ TNT โอ้ไร้สาระมาก อู้เดี๋ยวเฮ้ยแต่มันมี อะไรล่ะเฮ้ย อะไรล่ะเฮ้ยโอ้ต่างฝ่าย ทำไมนายเป็นคนอย่างเงี้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงินทำไมพวกนายเป็นคนอย่างเงี้ย ฮะเราเกลียดพวกนายเหลือเกิน ยิงโดนครับผมนะโดน ยิงโดนเอ้ยเปียวทองนี่เปียวทองแล้วไปคับของดีๆดิซื้อของดีๆมา ยิงเดี๋ยวยิงไม่ให้เดี๋ยวยิงไม่ให้พวกสีน้ำเงินน่ะ ชักจะห้าวเกินคนละนี่ไงโดนไปอีกนัดเด เออโดนไปอีกนัดเด ยิงไป โดนมาเนี่ย เฮ้ยกันหลังให้ด้วยนะ <laughs> กันหลังให้ด้วยนะโอเคตายครับผมตายปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยสีน้ำเงินเฮ้ยบวกปะล่ะโอ้โหใครจะแม่นธนูกว่ากันสีแดงอย่ามา ยึดอาณาเขตเฮ้ยกันนี่หน่อยดิเฮ้ยเอาเดี๋ยวนี่เอานี่ไปเด้ เออนี่ไปเอายิงไว้ให้ด้วยนะยิงไว้ให้ด้วยนะ ขอเอาโดทองแป๊บหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิโดทองแหละ โอ้ยแท่งเบสว่ะเฮ้ยใครยิงมาเนี่ย เฮ้ยใครยิงลงมา อย่าให้พวกมันยิงดิ เฮ้ยอย่าให้มันยิงโดนนะถ้ามันยิงโดนมึงปิวนะเฮ้ย ระวังไว้ระวังไว้ระวังไว้ ยิงโดนนี่บินได้เลยนะ เออกันฐานไว้กันฐานไว้ดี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  เดี๋ยวโอเคโอเคมา เอาลูกธนูกูอะ <laughs> ตกใจที่ว่าไม่ให้ลูกธนูมา บุกไหมบุกไหมจะยิงกันให้บุกไหม เฮ้ยทำ เชี่ย ทำเอาไอ้นี่ให้พี่หน่อย เอาหีบ Ender Pearl อ่ะเออหีบ Ender อ่ะมากันให้หน่อยเดี๋ยว เอาหีบ Ender มาวางแล้วก็เก็บเอาทองไปเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเผื่อเรา fail เออเผื่ออุ๊ยมันยิงว่ะ เผื่อเรา fail อ่ะทำ โอ้ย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 ไฟเลิกลวกได้ละ โอ้ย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  เออเอามาให้หน่อยมาจากเฮ้ยเดี๋ยวมีสีอะไรต่อไปหลังบ้านแล้วไหมเนี่ย เออยิงไปเออยิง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 เออลุมยิงมันลุมยิงมันสีน้ำเงินน่ะ ฮะสีน้ำเงินเจ๋งอะครับ เจ๋งอะครับสีน้ำเงินครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใจเย็นๆนะเฮ้ย เจรจากันได้นะสีน้ำเงิน ตายเฉยอ้าว เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนดิชิบหาย โอ้โหเกือบไปหวันแล้วกู แย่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  อุ้ยไม่โดน โอ้แย่แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าเพิ่งมาดิเฮียจะยิง โอ้โถเอ้ย อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมัน ยิงโดนกูด้วย เฮ้ยไม่มีใครยิงช่วยกูเลยเลยแค่วะเนี่ย เฮ้ยอย่าตายกันดิเฮ้ย เฮ้ยคนเดียวไม่ไหว คนเดียวไม่ไหวช่วยด้วยตรงกลาง มาตรงกลางหน่อยเร็ว โอ้ย พวกมึงนี่ปล่อยกูทิ้งไว้คนเดียวตลอดเลยนะ ไอ้พวกเร็ว ทำไมพวกมึงเป็นคนอย่างนี้แย่มาก ปีศาจโหดร้าย เอาเด เอาเด เอาดิล่ะเอาดิล่ะ เอาดิล่ะโผล่มาเหรอโผล่มายิงโผล่มายิงโผล่มายิงไปดิโดนไปดิมึงฮะโดนไปดิมึงโดนไปดิมึง โอเค โดนไปดิมึงโอ้ยชิบโดนกูเต็มๆเลย แหมอะไรวะเดี๋ยวถอดมันจะได้ตายเร็วๆมันเหลือไอ้ตัวเดียวเนี่ยฝั่งมันน่ะ เออมันเหลือไอ้ตัวเดียวเนี่ยโอ้โหพวกมึงเก็บทองมาไม่ได้กันสักคนเลยเหรอ ฮะอุตส่าห์ยึดตรงกลางให้ ไม่มีใครเก็บทองมาได้เลยเหรอ โอ้ทีมกูชีวิต เฮ้ยพวกมึงก็เก็บทองให้กูหน่อย อุตส่าห์ยึดตรงกลางได้แล้วเดี๋ยวโดนกดยับเลยเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วไง กูว่าแล้วไงไทม์ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าให้เก็บทองโอ้โห ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ต้องส่งกูไกลขนาดนี้ก็ได้นะ เออไม่ต้องส่งกูไกลขนาดนี้ก็ได้กูเกรงใจ โอ้ย เฮ้ยมันมาว่ะเอาล่วงไปแล้วเหรอ เฮ้ยในกล่องเอ้ยอย่างนี้ดิ แต่มันควรจะได้เยอะกว่านี้ป่าวะ เอ้า อ๋อไม่เป็นไร <laughs> ลืมเออตกใจนึกว่าแลกผิดแน่นึกว่าแลกอะไรผิดอะเถอะเอ้ย ในหีบ มีอะไรใช้ในหีบเลยแล้วก็ บล็อกครับผมแล้วก็อาหารครับผมสิ่งที่เราต้องการไป สีแดงเอ้ยไม่ใช่เด็กสีน้ำเงินเจ๋งกับเราอะ ฮะอ้าวอิชิบหายธนูลูกกูไม่มีลูก เออดีมากยิงมัน โอเคยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยโอเคกูกลับแล้ว เอ้ยโอ๊ยทองกูลืมกูเอาธนูไปเก็บทำไมเนี่ยเฮ้ย เอามาแน่ นะไปลุย เอามันคืนเอามันคืนสีน้ำเงินเจ๋งนะครับ ฮะสีเขียวดักไว้สีน้ำเงินอย่าให้มันมา เนี่ยไอคนเนี้ยมันเลวอะ มันเลวจริงไอ้คนนี้โถ่เอ้ย เร็วได้เร็วดีนะพี่นะ พี่คิดจะเลวเหรอพี่ทำไมพี่เป็นคนเลวขนาดนี้นะพี่ โอเค โอเคโอเคมึงโอเคมึงโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ลุมเดี๋ยวลุม ตบไปได้หนึ่งตัวไว้ ตัวนี้อะไรแล้วให้ตัวนี้ กวนเหรอกวนเหรอครับ โอเคมากูเฮ้ยยึดสีนี้ได้แล้วไปกันสีเขียวให้หน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร <laughs> อะไรเฮ้ยเฮ้ยทำไมเข้ามาอย่างเงี้ยล่ะสีอะไรแล้ว อะไรแล้วขอเข้าไปข้างในก่อนนะจ๊ะ อะไรแล้วตีเนี่ยตบตบตบครับผมตบตบ โอเค โอเคโอเคโอเคกันได้กันได้กันได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาชิบหายละ <laughs> ชิบหายแล้วไม่มี pickaxe กูชิบหายละ อันนี้ก็ได้วะเฮ้ยไปขุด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  ไปเว้ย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  สีลาก่อยพวกมึงลาก่อยมึงตายสีน้ำเงินทำอะไรไว้ไม่ต้องหนี อย่าคิดหนี มอบตัวซะเถิดโอ้โหมึงปลายเนื้อโพหนีเลยเมื่อกี้ เฮ้ยฆ่าสีน้ำเงินฆ่าสีน้ำเงินมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ฆ่าได้ฆ่าได้ ลุยลุย ตายไหมเนี่ย สีน้ำเงินตายหมดยังโอเคครับผมเรียบร้อยครับผมสีน้ำเงิน สีไหนที่คิดจะมาเป็นปริปักษ์กับเราเนี่ย บอกเลยตายทุกสี บอกแล้วไอ้น้องเอ้ยที่จะสู้กับพี่มันเลยไปพันปีนะน้องนะ ปากขึ้นไปข้างบนเฮ้ยสีอะไรเนี่ยสีเขียววะ เขียวอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยว <laughs> สีเขียวอยู่ตรงไหนอะ สีเขียวเหรอตรงนี้สีแดงตรงนี้โอเคเจอแล้วสีเขียว เอาสีเขียวสีกูนี่ว่ะเหลือสีเหลืองนี่ว่ะ เหลืองไอ้บ้า <laughs> กูขอโทษไอ้ไทม์กูขอโทษ พูดผิดแหมเมื่อกี้เกือบจะไปฆ่าสีตัวเองซะแล้วนะแย่จังเฮ้ยมันต่อไปบ้านเราอะสีเนี้ยมันเร็ว เฮ้ยสีเขียวทำไมเป็นนิสัยอย่างเงี้ย ทำไมพวกนายเป็นคนอย่างงี้สีเขียวอุ้ย อะไรแล้ว อะไรแล้ว นี่แน่ โอ้โห โหดร้าย โหดร้ายและทารุณเหลือเกินสีนี้ อะไร อะไรอะไรแล้ว อะไรแล้วคิดว่ายิงไม่ได้หรือไงแล้ว ยิงไม่ได้เหรอฮะ ธนูใครมันจะแรงกว่ากัน กูบุกมาแล้วนี่เนี่ยตบตบครับผมตบตบตบมึงตายนี่ตายเรียบร้อยตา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 ย ลาก่อยโอ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวมึงมีเพื่อนเหรอฮะนี่นะมีตัวมาช่วยเหรอฮะฮะตัวมาช่วยตัวมาช่วยตัวมาช่วยเหรอจ๊ะ ตัวไอ้พวกชอบช่วยโอเคเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยสีเฮ้ยดีดีดีทำดีทำดี ไปละลาก่อย <laughs> ลาก่อนนะสีเหลือง อย่าได้พบกันอีกเลยเรียบร้อยฆ่ามัน ฆ่ามันได้หมดเนี่ยฆ่าเรียบร้อยครับผมชนะไปในที่สุด คนเนอะโอ้โหอะไรจะดีปานนี้ ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับผม14นาทีนะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามดูกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับบอกแล้วคนมันเก่งอ่ะยังไงก็ชนะถูกว่าโอ้โหอะไรมันจะเฟี้ยวปานนั้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย